เตรียมสละโสดแล้วสำหรับนางเอกสาว แคท ซอนญ่า สิงหะ หลังแฟนหนุ่มนักธุรกิจที่คบหาดูใจกันมาเกือบ สาม ปี ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานในบรรยากาศสุดโรแมนติกเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดในอินสตาแกรมของแคท ซอนญ่า ได้โพสต์เซตภาพพรีเวดดิ้งควงว่าที่เจ้าบ่าวใส่ชุดแต่งงานสวยหรู พร้อมเผยฤกษ์แต่งงานผ่านแคปชั่นในอินสตาแกรม ระบุว่า Home to my heart twelve March twenty twenty-three Let the countdown begin ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีด้วยมากมาย